สวัสดีครับทุกคนมากลับมาพบกับพี่เหมือนเดิมนะ Minisory ครับผม วันนี้เรามา solo rank เหมือนเดิมครับผม คอนเทนต์เดิมๆที่แม่งบอกเลยว่าลำบากลำบนเหลือเกินนะกับการ solo rank นะ อี พี ที่แล้ว อี พี ที่สิบสี่นะ เสือกพูดผิดเป็น อี พี ที่สิบสาม โอเค อี พี ที่แล้วก็เหมือนเดิมนะลดดาว อี พี นี้พี่ต้องเอาคืนนะสำหรับดาวดวงนี้นะครับผมนะ ยังไงก็ต้องได้ดาวคืนครับสำหรับ อี พี ที่สิบห้าของพี่นะกับการ solo rank ตอนนี้ก็ rank Diamond ห้านะไม่ขยับไปไหนจริงๆเลยอ่ะแบนตัวนี้แล้วกัน แบนให้ มันวกวนกวนใจเหลือเกิน เล่นฉี่ติดสามตัวรวด ก็แพ้มันสามตารวดอะมีใครเล่นเมดวะมีคนเล่นซาต้า อ่า ซาต้าหลุด หลุดแบนได้ไงวะ แสดงว่าฝั่งนู้นก็น่าจะเล่นด้วยนะ คิดว่านะ ฝั่งนู้นบูคอง นาตาย่ามา นาคอสกับแก๊ก โอเค มี support แล้ว ตัวนี้ fighter ไหม ที่เหลือก็จะเป็น carry อ่า carry กับฮอป เฮ้ย carry กับอะไรวะ carry กับ mage โอเค เฮ้ย เดี๋ยวเล่น mage เอง โอ้ แจ๋วไปเลยครับ มา ลอริออมา อเมลี่นะ ฝั่งโน้น กิลกอสเหรอ ฝั่งโน้นเปลี่ยน แอมิลี่ มา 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 บอกเลยจังหวะนี้ต้องโดนแล้วแหละ นาตาย่าเหรอ นาตาย่าต้องเจอนี่ดิ ลอริออล skill หนึ่ง ulti ลอย ลอย แล้วก็ warp warp แล้วก็ลอย พูดอย่างช่ำอะ แต่แม่งเล่นจริงไม่ได้หรอก <laughs> เฮ้ย เฮ้ย carry ดิ บ้าบอ carry ดีครับ เฮ้ย เวน บันไลละ กดเปลี่ยนได้ไหมน่ะ อีกแล้ว อะไรเนี่ยหันสายอีกแล้ว เออคือแบบจะได้ทำคลิปดีๆกับเขาบ้างไหมเนี่ย คือผมแม่งต้องไปยืนแครี่เองชัวร์บอกเลย ต้องไปดันเลนอยู่กับ เออแต่ก็ไม่แน่หรอกนะ ให้ให้ล็อกซี่ไปดู หันซ่าอีกแล้วนะครับ หันซ่าอีกแล้ว สวัสดีกันเลยทีเดียวเชียวแหละ ไม่มีตัวตีป้อม <coughs> ฮัลโหลหวัดดีเพื่อน ล็อกซี่อ่ะ นายตั้งใจเลือกเล่นล็อกซี่จริงเหรอ ฮะ พูดคุยกันหน่อยดิ ฮะ นายเล่นมากี่ตาแล้ว ฮะ นายขึ้นแรงค์ไดมอนด์มาได้ไงวะ หรือว่านายมั่นใจกับตัวล็อกซี่ของนายมากเลย ฮะ จังหวะนี้ ได้ยินบ้างไหมวะ ตอบหน่อยเถอะ ผมละเหนื่อยจริงๆ จะมาทำคลิปทำอะไรก็โอ้ ไม่ได้คลิปสักที แม่งมาลดดาวตัวเองตลอดดิ หยอกเล่นนะ โอเค เล่นกันให้เต็มที่นะครับผมนะ จะเกิดอะไรขึ้นก็เล่นไปเถอะ จังหวะนี้นะ โดนตันแล้วกู เฮ้ย โอ้โห ทำไมแรงจังวะ โอ้โห เอาหน่อย เอาหน่อย โอเคนะคอสสวยวะ ล็อกซี่แตกอีกกูว่า เรียบร้อย เฮ้ย ไม่ต้องห่วงนะเพื่อน ใช่ป่ะ ผมอยู่คนเดียวได้ เฮ้อหันสายจริงๆเลย <laughs> ใช่เลยค่ะวันสงกรานต์นะคะวันนี้ ทำไมวันสงกรานต์แม่ง เจอพวกพวกเกรียนเยอะแท้วะ ครับกำลังไปครับ เออล็อกซี่ยังอยู่เลนนั้นตลอดเวลาเลยนะไม่ต้องมาแล้ว ไม่ต้องไปไหนเลย เฮ้ยเอานาตาย่าหน่อยดินาคอส โอ้โหติดหนืดดีเกิน มีอันติแล้วอยากได้วะมีอันติแล้วมีผมมีอันติแล้วรอนะรอนะรอนะ เอาเลยโอ้โหไม่ถึงว่ะ แม่งอันติผิดว่าว เอ้ยเอ้ยแวน ซูเปอร์แวร์ไอแวน กลับเลนก่อน เฮ้ยแวนมันแหลมว่ะโอ้โหแถมฟรี อีสปอร์ต ได้หมดได้หมดโหอย่างสวยว่ะ ฮะ เออล็อกซี่วิ่งวนไปวิ่งวนป้อมไป เออแหละวิ่งวนป้อมไปคิวก๊อตยังไงคิวก๊อตมันก็แตก นาคอสเหนื่อยหน่อยนะเพื่อนนะ <laughs> แม่งโยกโยกเลนกระจายเลยบอกเลยนาย แต่ยากก็แรงเกิน ขอตัวหนึ่งนะเพื่อนนะ เงินตามเยอะเหลือเกินโอ้โหเซ็งกับนาตาย่ามากเนี่ย แม่งยิงยังไงก็โดน นาตาย่าแม่งกด skill มั่วก็โดน เอานาตาย่าไหมนาคอส โอ้โหไม่เคยถึงว่ะ ล็อกซี่มาวิ่งมา วิ่งมาโอเควิ่งมา <laughs> จะไม่ช่วยก็กระไรอยู่ใช่ป่ะเพื่อนนะ จะไม่ช่วยก็จะใจร้ายเกิน จะลงล่างแล้วเมื่อกี้ผมอ่ะบอกเลย โดนว่ะสวยสวย เฮ้ยได้หมด โอ้โหดึงอย่างดีเลยแก๊ก หมอทอส โหทีเดียวว่ะ กิวก๊อตมาว้าว เฮีย นาคอนแม่งกู สละชีพเหลือเกิน สละชีพเพื่อชาติ อ๋อได้ได้ได้เพื่อนเดี๋ยวอันต่อไปจะตัดเลือดให้ โทษทีโทษทีเฮียโดนคิวก๊อตคิวก๊อตมันในนี่ใช่ปะ โอเคผมออกตัดเลือดเลยนะ อะไรนะตาย่า หัวใสเออหัวใสเออหัวใสเออ ผมก็ใส่เหมือนกันนะ นี่ขนาดผมแม่งเพิ่งมาเล่นเกมนี้จริงจังนะเว้ย ผมแม่งยังรู้ตำแหน่งตัวเองเลยว่าต้องเล่นอะไร เฮ้ยเหนื่อยใจ ทำไมกูออกตัดเลือดไม่ได้วะเนี่ย ตังค์ยังไม่พอใช่ปะ เอาดิเอาดิ เออเอาดิกิวก๊อตอ่ะ มันให้มันรีเลือดขนาดไหนมันก็ไม่ไหวหรอกโอ้โห สุดไปสุดไปสุดไปเออสุดยอดว่ะ นาคอสกู ซุปเปอร์แบก เอานาตาย่าต่อนาตาย่าต่อ ออกไปแล้ว โอเคเอากลางเลยครับตามนั้นนาตาย่าอยู่นี่ มีอันตินะ มีอันติ สวย สวยแวนแวนเคาะโอ้โห เงินไม่พอว่ะ ออกตัดเลือดยังไม่ได้นะเพื่อนนะ ป้อมกลางแตกเฉย มาแล้ว โอเค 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 รวมบน รวมบน รวมหน่อย รวมหน่อย ไหวปะ ไหวปะ ผมมีอันตินะ อันติเมต แหวงมันหลอยล่างว่ะ ล็อกซี่ ทันแวนไหมเนี่ย แต่ย่ามันเซียนมากเลยว่ะ เออ นาคอส เออ เล่นยาก เล่นยากบอกเลย กลางล็อกซี่ ล็อกซี่ กิลเดอร์ไป โอ้ เอา เอาดิ ส่วนไป โอ้ กูแตกแล้วตะยาย ฉีดแรงเกิน ดึงมัน <laughs> สวยเพื่อนแก๊ก ถอยเลยครับ ถอยเลย โอ้ยไปไม่ทันนะเนี่ย มอทอสไม่เป็นไร เออ สละชีพไป ไปไปดึงไปดึงแวนล่างหน่อยดิแวนมันแหลมกิวกอสมาเห็นปะ เห็นปะเห็นปะโอ้โหเหี้ยแตกว่ะ เอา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  เอาหน่อยเอาหน่อยเออพิกซี่ เออเออโอ้โห ถอยเลยถอยเลยหมดทีมเลยว่ะ เฮ้ยแก๊กไม่ต้อง เฮ้ย ไหวไหมเนี่ย โหยโดนดึงอีก โอ้ยนาคอสกู เฮ้ย แบกหน่อยนะเพื่อนนะ เฮ้ย มึงดูนะล็อกซี่นะมึงดูนะ ขึ้นมาไดมอนด์ได้ไงวะ คราวหลังหัดดูด้วยนะเออ เพื่อนเขาเล่นตำแหน่งอะไรกันไปบ้างแล้วอ่ะเนี่ยทำเพื่อนลำบากเห็นปะ เออดันบนหน่อยก็ได้ เข้าไหมเข้าไหม โหยอะอัตยาว่ะ โหยอย่างแรงถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนถอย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  ถอยถอยถอย โอ้โดนดึงอีกหัวเห็น หมดไหมเนี่ย โอ้ ได้ตัวเดียววะ ทำไมไม่แรงเลยวะ โอเค จบ เออ ดีแล้ว นาคอสเล่นดีแล้วว่ะนะ ทุกคนเล่นดีแล้ว เออ ล็อกซี่ มึงออกตัดเลือดทับกับกูอีก โอ้ เพื่อ หันสายแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ โอ้ย มันไม่ได้อะไรจริงๆเลยว่ะ บอกเลย ไม่เป็นไร เล่นเกมนะ มันก็มีผิดพลาดกันได้บ้างเนาะ อย่าว่าคนอื่นเลย พี่เองก็มีผิดพลาดนะบางที กดตำแหน่งอะไรไม่ทันแบบเนี้ย แต่ก็ยังว่าแหละ ตานี้แบบเล่นยากจริง ขอบคุณ นาคอสด้วยครับ ขอบคุณทุกคนในทีมนะ มันก็ต้องขอบคุณกัน เป็นธรรมดา โอเค ทุกคนทำดีแล้วครับ ก็สำหรับคลิปนี้พี่ก็นะ นั่นแหละ เหมือนเดิม กูมาแจกดาวอีกแล้ว โคตรหันษาเลยนะน้องๆนะ ฝากกดติดตามพี่ด้วย ฝากกด เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยแล้วกันนะ ขอบคุณมากครับ ไปละ สำหรับคลิปนี้ อี พี ที่สิบห้า แจกดาว กูจะไปถึงความฝันของกูไหมเนี่ย บ๊ายบายครับทุกคน